สวัสดีค่ะพี่เมย์จาก YouTube ช่องเมทินี Handmade สำหรับคลิปนี้นะคะจะเป็นเสื้อกันหนาวผ่าหน้าท็อปดาวนะคะรหัส MF013 เสื้อตัวนี้ที่พี่เมย์ทำจะมีทั้งหมด6 EP นะคะสำหรับ EP นี้จะเป็น EP หนึ่งพี่เมย์จะแนะนำอุปกรณ์แล้วก็คำนวณขนาดก่อนที่เราจะเริ่มถักตัวเสื้อเริ่มจำนวนห่วงให้ดูแล้วก็ขึ้นแถวที่หนึ่งค่ะ ถ้าคุณต้องการเพิ่มหรือลดขนาดนะคะให้ดูที่อีพ p หนึ่งพี่เมย์จะบอกไว้ดูรายละเอียดด้านในแล้วเริ่มลงมือถักกันเลยค่ะเสื้อตัวนี้ไม่ยากนะคะลายง่ายๆได้ออกมาเป็นเสื้อเก๋ๆผ่าข้างหน้าค่ะผังลายตามไปดูที่อัลบั้มของแฟนเพจพี่เมย์นะคะแฟนเพจพี่เมย์ชื่อเมทินีแฮนด์เมดอัลบั้มชื่อ MF013 เมทินีแฮนด์เมด ถ้าเป็นชื่อที่อยู่ใน YouTube จะเป็น MF013 เสื้อกันหนาวผ่าหน้าท็อปดาวเมทินีแฮนด์เมดค่ะรหัสจะเป็นรหัสเดียวกันดูรายละเอียดด้านในเลยค่ะแนะนำอุปกรณ์สำหรับถักเสื้อ MF013 เสื้อตัวนี้พี่เมย์จะถักเป็นเสื้อกันหนาวผ่าหน้าท็อปดาวลายที่ใช้ถักจะเป็นลายพื้นฐานไหมที่พี่ใช้นะคะจะเป็นไหมคอตตอนซอฟ t เส้นขนาดสี่พาย สีพายคือเส้นขนาดไหนถ้าเราเคยเห็นไหมพรมอีเกิลน,นะคะเส้นมันจะเท่ากับไหมพรมอีเกิลเลยนะคะถ้าไหมคุณเปลี่ยนเข็มเปลี่ยนขนาดเสื้อคุณจะเปลี่ยนต้องเปลี่ยนวิธีคำนวณถ้าไหมคุณเหมือนพี่แล้วก็รูปร่างหน้าอกกับแขนเป็นไปตามสัดส่วนสามารถใช้สูตรพี่ได้เลยเดี๋ยวพี่มีแนะนําวิธีคำนวณให้นะคะใช้ประมาณหกร,ร้อยกรัมจะเล่นสีหรือไม่เล่นก็ได้นะคะของพี่เล่นสามเฉดนะคะสีอ่อนสีกลางแล้วก็สีเข้ม มวนหนึ่งมวลน,นะคะจะสองร้อยกร,รัมค่ะเข็มโคเชพี่จะใช้เข็มโคเชหัวขนาดสองจุดเจ็ดห้ามิลในการถักหัวคือตรงนี้ถ้าเทียบเท่ากับเข็มทองมันจะเท่ากับเข็มทองสองหัวเบอร์สี่ทับศูนย์ขนาดหัวตรงนี้จะเท่ากันนะคะตรงที่มือพี่จับเข็มสอดนะคะเอาไว้เก็บเศษไหมกันไกลค่ะแล้วก็สุดท้ายเป็นมาร์กเกอร์ มักเกอร์จะหน้าตาองอๆงองแบบนี้ใช้สีแตกต่างกันหนึ่งอันเป็นจุดเริ่มต้นแล้วก็ให้รู้ไว้ว่าตรงนี้เป็นจุดที่เราเริ่มลดมุมครั้งที่หนึ่งเราจะใช้ทั้งหมดสี่ตัวค่ะเสื้อตัวนี้เวลาถักเราจะถักจากข้างบนลงข้างล่างเริ่มงานจากตรงคอแล้วก็แยกงานออกมาเป็นสี่มุมจะถักพลิกกลับไปมาเพราะว่าเป็นเสื้อผ่าหน้าค่ะ ้อตัวนี้นะคะรหัส mf013 ถ้าคุณจะค้นหาที่ YouTube นะคะชื่อที่ YouTube จะชื่อ mf013 เสื้อกันหนาวผ่าหน้าท็อปดาวเมทินีแฮนด์เมดวิธีค้นหาเข้าไปที่ Google นะคะแล้วพิมพ์ mf013 ก็จะพบคลิปทั้งหมดที่พี่ลงถ้าคุณจะเข้าไปดูภาพนิ่งทั้งหมดที่พี่ลงตรงนี้ที่พี่เขียนแล้วก็ลำดับการถักเข้าไปดูที่ Facebook นะคะที่แฟนเพจพี่เมย์ เฟซบุ๊กกับแฟนเพจจะชื่อเดียวก,กันกันกับ YouTube นะคะเวลาสะกดก็เมทินีแฮนด์เมดเหมือนกันชื่ออัลบั้ม MF013 เมทินีแฮนด์เมดพี่ลงไว้ที่แฟนเพจค่ะทรงของเสื้อเสื้อหน้าตาจะเป็นแบบนี้เวลาเราถักนะคะเราจะเริ่มจากตรงคอก่อนที่เป็นสีส้มจุดที่ต้องคำนวณก็คือจุดที่เริ่มต้นตรงสีส้มตรงนี้เราจะถักแยกสี่มุมและผ่าหน้าถักพลิกกลับไปมา จนขนาดตรงนี้นะเราได้เท่ากับรอบอกหารสองนะคะต้นแบบที่พี่ถักรอบอกหนึ่งร้อยเซนหารสองจะได้ห้าสิบเซนหลังจากที่เราได้รอบอกแล้วเนี่ยแขนมันจะได้ตามสัดส่วนของของมันเองทีนี้ถ้าเกิดแขนคุณใหญ่แขนเล็กอกใหญ่อกเล็กเดี๋ยวเรามาดูอีกทีหนึง่งเดี๋ยวพี่มีแนะนำ EP หนึ่งนะคะจะเป็นแนะนำอุปกรณ์แล้วก็ภาพรวมลำดับการถักทั้งหมดแล้วก็เริ่มต้นห่วงโซ่ใส่มาร์กเกอร์ให้ดูนะคะ อีพีสองจะเป็นถักตัวสีส้มตัวนี้ออกมาจนได้ขนาดรอบอกหันสองนะคะเพอาะพีสามอีพีสามที่เมย์จะเชื่อมตรงนี้ให้ดูเชื่อมรักแร้เราจะเว้นช่วงแขนไว้นะคะแล้วถักตัวถักพลิกกลับไปมานะคะได้ความยาวของตัวอีพีสี่นะคะจะเป็นแขนเสื้อแล้วก็เก็บริมแขนเสื้อ EP ห้าจะย้อนกลับมาเก็บคอเสื้อแล้วก็สาบเสื้อด้านหน้า อีพีหกจะเป็นภาพรวมของเสื้อตัวนี้ทั้งหมดผังลายที่ใช้พี่จะเอาลงไว้ที่แฟนเพจนะคะแฟนเพจชื่อเมทินีแฮนเมดนะคะละอัลบั้ม mf ศูนย์หนึ่งสามเมทินีแฮนเมดตัวนี้ลิงก์จะอยู่ตรงคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอค่ะตามไปได้ผังลายจะเป็นตัวนี้ค่ะผังลายที่ใช้ตัวสัญ,ญลักษณ์นะคะที่เป็นตัววีที่เห็นที่พี่เขียนเป็นอินสอ มันจะคือการถัก half double crochet นะคะ triple crochet น,นะคะไม่ใช่ half double crochet triple crochet ค,คือการถักพอสองคอพอสองคอคือการพันหัวเข็มสองครั้งเราจะเริ่มงานตรงนี้ด้วยการถักโซ่สี่นะคะขั้นด้วยโซ่หนึ่งแล้วถัก triple crochet ใน่ะมันจะเป็นตัวลักษณะเป็นตัววีตรงการจะขั้นด้วยโซ่หนึ่งแล้วสัญ,ญลักษณ์ตัวนี้ที่เราเห็นตรงนี้คือการถัก พอสองคอสามครั้งรวบพร้อมกันคือทิปเปิลโคเซทิปเปิลโคเชสามครั้งรวบพร้อมกันขั้นด้โซ่หนึ่งนะคะถักวนมาเดี๋ยววิธีเริ่มตรงนี้เดี๋ยวพี่อธิบายอีกทีหนึ่งนะคะต้นแบบนะคะของพี่รอบอกหนึ่งร้อยเซนพี่จะเริ่มแบบนี้ทรงเสื้อที่เป็นตัวสี่เหลี่ยมนะคะมันจะแบ่งงานออกเป็นหน้าขวาแขนขวาหลังแขนซ้ายแล้วก็หน้าซ้าย อันนี้เป็นต้นแบบนะคะต้นแบบที่พี่ถักเนี่ยพี่จะเริ่มหน้าขวาเจ็ดห่วงแขนขวาห้าด้านหลังสิบสี่แขนซ้ายห้าหน้าซ้ายเจ็ดให้สังเกตว่าหน้าซ้ายกับหน้าขวาสองอันนี้รวมกันมันจะเท่ากับหลังถ้าเราไม่ถักผ่าหน้าแล้วเราถักวนวงกลมเหมือนที่เราเคยถักเสื้อท็อปดาวทั่วไปหน้ากับหลังมันจะเท่ากัน ทีนี้พอเราถักผ่าหน้าพี่ก็เลยแบ่งข้างหน้าออกมาเป็นอย่างละครึ่งนะคะตรงมุมมุมในจะเพิ่มออกไปอีกสองห่วงสําหรับการเริ่มต้นตัวที่คํานวณห่วงทั้งหมดจะเป็นสําหรับการเริ่มต้นช่องนี้ค่ะช่องแรกตรงนี้ที่เขียนให้ดูก็คือเป็นหน้าขวาหน้าขวาพี่เริ่มเจ็ดนี่นะคะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแล้วเพิ่มสองห่วงที่เขียนตรงนี้ แล้วไปแขนขวาแขนขวาจะห้าหนึ่งสองสามสี่ห้านั่นแสดงว่าถ้ามาถึงตรงแขนขวาเสร็จมันจะต้องเพิ่มตรงนี้อีกสองห่วงเพื่อจะเป็นมุมแล้วมันจะบวกหลังเข้าไปอีกสิบสี่ห่วงสิบสี่ห่วงแล้วบวกอีกสองมันจะเป็นมุมลักษณะาการถักมุมจะถักเหมือนกันหมดทั้งสี่ด้านเพราะงานเราเริ่มจากริมนะคะมุมสี่มุมจะถักเหมือนกันอันแรกนับห่วงให้ครบค่ะ ะะถ้าเอาเจ็ดบวกสองบวกห้าบวกสองบวกสิบสี่บวกสองบวกห้าบวกสองบวกเจ็ดจะได้ทั้งหมดสี่สิบหกห่วงพี่เมย์จะเริ่มต้นที่สี่สิบหกห่วงเรามาดูเงื่อนไขก่อนที่คุณจะเริ่มถักห่วงนะคะเงื่อนไขนะไหมพี่ใช้ไหมสี่พายปริมาณที่ใช้หกร้อยกรัมไหมที่ทดแทนได้เป็นไหมสี่พายขนาดเดียวกันเป็นไหมพรมไหมแบมบูไหมเยื่อไผ่ ไหมลิลี่ไหมอะไรก็ได้นะคะแต่เป็นขนาดเดียวกันคือสี่พายเข็มที่พี่ใช้2 7ามิลทดแทนได้ด้วยสี่ทับศูนย์รอบอกต้นแบบของพี่100เซนต,ตรงสีส้มพี่ให้ดูอีกรอบหนึ่งว่าพี่ขึ้นแบบนี้ตัวเลขทั้งหมดนะคะเวลาเวลาเราจะหย่อนตัวเลขลงไปสองตรงนี้ยังไม่ต้องไปยุ่งกับมันเราดูตรงนี้ค่ะเราดูว่าถ้าหน้าถ้าหลังเราขึ้นสิบสี่หน้าซ้ายหน้าขวาก็คือด้านละเจ็ด แขนด้านละห้าแล้วเราจับตัวเลขรวมทั้งหมดตารางพี่ทําลองทําตัวลาตารางตัวอย่างให้ดูตรงนี้นะคะต้นแบบของพี่หน้าอกหนึ่งร้อยเซนเสื้อเป็นเสื้อถักถ้าบอกว่าหน้าอกหนึ่งร้อยเซนไม่จําเป็นต้องเป็นหนึ่งร้อยเซนเป๊ะที่ใส่ได้นะคะมันจะหน้าหน้าห้าเซนหลังห้าเซนค่ะใส่ได้เก้าสิบห้าถึงหนึ่งร้อยห้าเซนใส่ได้ใส่ต้นแบบพี่ได้นะคะ ต้นแบบที่เริ่มพี่เอาเลขมาจากตรงนี้มาหยอดเห็นไหมคะพี่จะเขียนไว้ว่าหน้าขวาอันนี้เป็นแยกแขนขวาอันนี้เป็นจุดแยกหลังอันนี้เป็นจุดแยกแขนซ้ายอันนี้เป็นจุดแยกแล้วก็หน้าซ้ายรวมทั้งหมดออกมาตามยาวอย่างนี้เลยได้สี่สิบหกคุณลองหยอดขนาดของที่คุณต้องการถ้ากรณีที่แขนกับหน้าอกเป็นไปตามสัดส่วนถ้าหน้าอกคุณเพิ่มร้อยห้าถึงร้อยสิบ เลขเวลาหยอดนะคะถ้าหน้าถ้าหน้าขวาเป็นแปดหน้าซ้ายจะเป็นแปดเหมือนกันหลังเป็นสิบหกแขนเป็นหกนั่นแสดงว่าแขนขวากับหน้าขวาสับส่วนมันคือสองห่วงรวมกันแถวยาวออกมามันจะได้ห้าสิบสองถ้าหน้าอกร้อยสิบห้าถึงร้อยยี่สิบเซนลองเป็นช่องนี้เริ่มห้าสิบแปดทีนี้ถ้าเป็นขนาดเด็ก ขนาดเด็กถ้าข้างหน้าตรงนี้เป็นเลขสองนะคะแขนขวาเป็นสองหน้าขวาเป็นสี่หลังเป็นแปดแขนซ้ายเป็นสองหน้าซ้ายเป็นสี่จะขึ้นประมาณยี่สิบแปดถ้ากรณีที่คุณต้องการขยายหน้าอกแต่แขนเท่าเดิมเท่าต้นแบบเลขที่คุณจะต้องเปลี่ยนก็คือเลขที่เป็นหน้าขวาหน้าซ้ายแล้วก็หลังแขนเอาไว้เท่าเดิมอันนี้พี่ยกตัวอย่างให้ดูก็ ขึ้นเป็นห้าสิบลองหยอดดูค่ะนะคะถ้าสัดส่วนของคุณได้เท่าต้นแบบคุณเริ่มหนึ่งร้อยเซนเท่าพี่เดี๋ยวพี่จะเริ่มที่สี่สิบหกห่วงค่ะเวลาเราเริ่มถักงานที่เป็นไหมกอเป็นกลุ่มแบบนี้นะคะเอาตัวไหมนี่ออกจากตรงกลางแล้วไหมมันจะไม่ดิน้นเวลาเราถักพี่จะเริ่มงานแบบ ห่วงช่องโซ่นะคะเริ่มโดยการถักโซ่สามห่วงโซ่พี่จะใช้ลายดับเบิลโคเชดับเบิลโคเชหรือพอหนึ่งคอค่ะแทงลงไปตรงโซ่ที่หนึ่งขึ้นมามีสามห่วงรวบสองรวบสองแบบนี้คือช่องที่หนึ่งช่องที่สองค่ะขึ้นด้วยโซ่สามพันหัวเข็ม เราไม่แทงทะแยงนะคะเราแทงตรงนี้อันนี้ห่วงที่สองโซ่สามถักไปแบบนี้จำนวนตามจานวนห่วงตามที่คุณต้องการของพี่จะเริ่มทั้งหมดสสี่46ห่วงแล้วเดี๋ยวจะใส่มาร์กเกอร์ให้ดูค่ะโซ่สาม ตรงนี้นะคะถักให้ครบจำนวนที่คุณคำนวณออกมาค่ะ <S <S 1> <S 1> จากตารางตัวนี้นะคะเดี๋ยวเรามาดูวิธีการใส่มาร์กเกอร์ของพี่พี่จะเริ่มทั้งหมด46ห่วงจะใส่มาร์กเกอร์ทั้งหมด4จุด1 2 3 4นะคะเรามาดูวิธีใส่ค่ะ เราถักจํานวนห่วงออกมาทั้งหมด46ห่วงนับตั้งแต่ห่วงแรกอันนี้เป็นห่วงแรกถึงห่วงสุดท้ายคือห่วงที่46 46จะอยู่ตรงไปลายไหมถ้าเราถักงานที่เป็นงานท็อปดาวโดยที่ถักเป็นวงกลมเราจะเชื่อมแต่ตัวนี้เราไม่เชื่อมนะคะเราจะถักแบบผ่าหน้าถ้าเราผ่าหน้าเราต้องย้อนใหม่นับให้ครบ46นะแล้วนับห่วงสุดท้ายตรงนี้ค่ะเป็นห่วงที่หนึ่ง ห่วงที่สสี่ิหกเป็นห่วงที่หนึ่งเราจะเริ่มหน้าขวาเจ็ดหลักเจ็ดจะบวกกับมุมสองเป็นเก้านะคะนับค่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดอันนี้เจ็ดนะบวกกับมุมสองเป็นเก้าเป็นช่วงที่หนึ่งเจ็ดบวกสองเป็นเก้าเราจะใส่มาร์เกอร์ตัวที่หนึ่งตรงห่วงที่สิบ วิธีนับง่ายๆก็คือเราดูว่าเราเริ่มเท่าไหร่ถ้าเราเริ่มเจ็ดเจ็ดบวกสองค่ะเป็นเก้าเอามือจับตรงเก้าไว้เราจะใส่มาร์กเกอร์ห่วงที่เป็นห่วงที่หนึ่งเสมอนะคะแขนขวาเราเริ่มห้าห้าบวกสองจะได้เจ็ดเราใส่มาร์กเกอร์ตรงที่ห่วงที่หนึ่งค่ะหนึ่งนี่นะอันนี้ห่วงที่หนึ่งนะมาร์กเกอร์หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด เป็นช่วงที่สองทีนี้มาดูข้างหลังข้างหลังสิบสี่บวกกับมุมสองจะเป็นสิบหกใส่มาร์กเกอร์ตรงที่ห่วงที่เราจะนับหนึ่งหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกเอามือจับตรงสิบหกไว้แขนซ้ายเราจะเริ่มห้าห้าบวกสองได้เจ็ดใส่มาร์กเกอร์ตรงห่วงที่เรานับหนึ่ง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดชุดสุดท้ายใส่มาร์กเกอร์ตรงห่วงที่เรานับหนึ่งแล้วมันจะเหลืออยู่เจ็ดห่วงเวลาเราถักเราจะถักจากข้างนี้ขึ้นมาไม่ต้องเชื่อมดูวิธีนับให้ดีวิธีนับทั้งหมดมันจะมาจากตารางตรงนี้เลขที่พี่บอกให้คุณลองหยอดดูว่าไซส์คุณเท่าไหร่ จากตารางตรงนี้นะคะลองดูของพี่เป็นเจ็ดเจ็ดบวกสองตรงนี้จะได้เก้าห้าบวกสองจะได้เจ็ดสิบสี่บวกสองจะได้สิบหกห้าบวกสองได้เจ็ดแล้วมันจะเหลืออยู่เจ็ดพอดีทั้งหมดจะได้สี่สิบหกเรามาดูลายที่จะเริ่มสำหรับแถวที่หนึ่งเราจะถักย้อนมาหลังจากจบแถวที่หนึ่งเสร็จแล้วนะคะเราจะพบกันอีกครั้งที่ mf ศูนย์หนึ่งสอง พีสองค่ะที่เมจะถักแถวที่สองสามสี่ไล่ลายขึ้นไปแต่ตรงนี้เราจะเป็นตัวเริ่มงานก่อนพี่จะถักแถวที่หนึ่งตรงนี้ให้ดูหลังจากที่เราใส่มาร์กเกอร์จนครบจำนวนชุดแรกตรงนี้นะคะจะมีอยู่ทั้งหมดเก้าช่องเราจะถักด้านที่เป็นด้านโซ่เราพลิกงานนี่นะพลิกงานมาค่ะแล้วเราเลื่อนห่วง เลื่อนห่วงดึงสีเพื่อให้งานขึ้นตรงตัวโซ่งานจะถักพลิกกลับไปมาอันนี้เป็นแถวที่หนึ่งโซ่สี่จะแทนการถักทริปเปิลโคเชทิปเปิลโคเชคือการถักพอสองคอขั้นด้วยโซ่หนึ่งเพราะฉะนั้นเราเริ่มงานตรงนี้เราเริ่มด้วยโซ่ห้าพันหัวเข็มสองครั้งลงไปที่ช่องโซ่ตรงนี้เป็นหลักที่หนึ่งหลักที่สองค่ะพันหัวเข็มสองครั้ง ลงไปช่องโซ่ถักทริปเปิลโคเชทิปคือทีทีคือสามขั้นด้วยโซ่หนึ่งถักทริปเปิลโคเชลงไปอันนี้เป็นหลักที่สองหลักที่หนึ่งได้สองขาหลักที่สองได้สองขาพันหัวเข็มสองครั้งขั้นด้วยโซ่หนึ่ง พันหัวเข็มสองครั้งลงไปช่องเดิมพันหัวเข็มสองครั้งข้ามช่องในช่องเดียวกันขั้นด้วยโซ่หนึ่งข้ามช่องไม่ต้องขั้นโซ่พันหัวเข็มสองครั้งข้ามช่องไม่ต้องขั้นโซ่ช่องเดียวกันขั้นด้วยโซ่หนึ่งแรงมือของพี่เมย์เข็มสองจุดเจ็ดห้า ไหมสี่พายคอต้อนซอฟจะได้ความสูงของตัวมันสองเซนความสูงมีผลกับการคำนวณขนาดเสื้อถ้าไหมเปลี่ยนขนาดคุณจะเปลี่ยนค่ะไหมเปลี่ยนเข็มเปลี่ยนแรงมือเปลี่ยนนะข้ามช่องโซ่ไม่ต้องขั้นในช่องเดียวกันขั้นโซ่หนึ่งพันหัวเข็มสองครั้ง มันจะถักออกมาทั้งหมดเจ็ดช่องโซ่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเจ็ดช่องโซ่จะได้ออกมาสิบสี่ขาแล้วมันจะเหลือสองช่องโซ่ตัวนี้เป็นโซ่สามโซ่สามถักซิงเกิลโซ่ห้าถักซิงเกิลจบงานชุดที่หนึ่งโซ่สาม ชุดที่หนึ่งตรงนี้จะเป็นหน้าขวาต่อไปแขนขวาเราเริ่มงานพันหัวเข็มสองครั้งลงไปตรงจุดมาร์เกอร์ทิปเปิลโคเชตตัวที่หนึ่งขั้นด้วยโซ่หนึ่งพันหัวเข็มสองครั้งถักทิปเปิลโคเชข้ามหลักไม่ต้องทำโซ่ ในช่องเดียวกันขั้นด้วยโซ่หนึ่งพันหัวเข็มสองครั้งตรงมุมสี่มุมเราจะถักเหมือนกันนับตัวให้ดีค่ะตัวตรงนี้จะเป็นห้าห้าคูณสองจะได้สิบแถวที่หนึ่งสำคัญที่สุดนะคะถ้าเราขึ้นแถวที่หนึ่งได้แถวต่อไปก็ต่อกันออกมา เราจะถักออกมา5ช่องโซ่ค่ะอันนี้ช่องโซ่ที่หนึ่งตรงที่มาร์กเกอร์หนึ่งสองสามสี่ห้าตรงนี้เป็นโซ่สามิงเกิลโคเชโซ่ห้าิงเกิลโคเชโซ่สามหมดชุดที่สองหน้าตาจะเป็นแบบนี้หนึ่งสองสามสี่ห้า แล้วก็จบแบบนี้ค่ะชุดที่สามชุดที่สี่ถักเหมือนกันค่ะเรามาดูงานที่เราถักนะคะชุดที่หนึ่งชุดที่หนึ่งเจ็ดบวกสองเป็นเก้าชุดที่สองค่ะห้าบวกสองเป็นเจ็ดชุดที่สามสิบสี่บวกสองเป็นสิบหก ชุดที่สี่ค่ะห้าบวกสองเป็นเจ็ดชุดสุดท้ายเจ็ดงานจะเป็นแบบนี้นะคะพบกันต่อไปเป็นอีพีสองนะคะติดตามพี่เมย์ต่อได้นะคะที่ youtube ช่องพี่เมย์ค่ะเมท่นีแฮนด์เมดค่ะขอบคุณค่ะ